เริ่มต้น ปิ้งงูอยู่ว่างนั่นนะครับฟังผมชี้ไปนะครับแต่ว่าผมสิเริ่มต้นจาก หน้า น้ำตกคำหอมนี่ครับพี่น้องว่ามันสิ เสียวส่ำใดครับพี่น้อง จากน้ำตกอ่า หม่องน้ำตกคำหอมครับพี่น้องบ้านผมสิเริ่มต้นแล้วมาว่ามัน ปิ้งไปส่ำใดครับเอียงไปส่ำใดพี่น้อง ใส่เกียร์ต่ำได้พี่น้อง ผมใช้เกียร์สองครับ โค้งปิ้งงูครับพี่น้องโค้งปิ้งงู เป็นปิ้งที่สามแล้วบ่ครับโค้งที่สามแล้วบ่ ผู้คนผู้นี้ก็ให้เพิ่นไปก่อน ขับรถมือเดียวอย่างดีลุงจาก ปิ้งงูครับปิ้งงู เอายังกลับมา กลับมาหม่องเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> สมพันว่าปิ้งงูน้อยเนาะ ใส่ความเร็วว่าได้พี่น้อง ใส่ความเร็วว่าได้ปิ้งงูปิ้งเลือด ซิกแซกขนาดพี่น้อง <laughs> ที่พักริมทางกรมป่าไม้ คือสิไม่ฮอดที่ราบละวันผมว่าพี่น้อง พระราชตำหนักภูพานราชนิเวศโอ้ยพระราชตำหนักอยู่นี่เนาะพี่น้อง ผมบ่ได้มาพาเบิ่งแล้ว พระตำหนักก็ดี เจ้าอยู่หัว ครับตาโต พระราชตำหนัก หน่วยทหารเขาอยู่นี่ก็รักษาพระองค์อยู่นี่ล่ะ เฮาเข้าเบิ่งบ่ได้ครับพี่น้อง